สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะยโสธราพาเที่ยวที่นี่คือสารนาถสถานที่พระพุทธเจ้าแสดงประถมเทศนานะคะ
ไปแล้วทุกคน จ้ะป่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่โดยข้างนอกนะคะ นี่เป็นจะเป็นทางสีสวยมาก
สวยไหม ไม่สวยก็ไอ้ไอ้ ไม่สวยใช่ไหม โอ้มาละนี่ โอ้มาละนี่
อันนี้คือสารนาถนะคะอันนั้นจะเป็นจะเป็นเสาอโศกมหาราชนะคะ อ่าจะหลายเสาแล้วก็จะเป็นวิหารมีอายุ สองพันสามร้อย ปีนะคะแล้วก็จะเป็นในที่ต่างๆนะคะ จะเป็นในสถานที่ต่างๆกันนะคะ อ่า ทางนู้นก็จะเป็นสารนาถนะคะเป็นสี่ สี่ตำบลสถานที่แสวงบุญของชาวพุทธนะคะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้ามาแสดงประถมเทศนาท่านคิดดูว่าตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะคะยโสธราเดินทางมานะนับหลายร้อยกิโลเดินทางมาตั้งแต่เช้านะคะมาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะท่านคิดดูว่าในยุคของพระพุทธเจ้านั้นจะต้องเดินทางนะเป็นจำนวนเวลาเท่าใด และมาเจอที่นี่นะคะในช่วงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย สองพัน กว่าปีที่ตรงนี้เป็นอะไรนะคะและพัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนะคะว่ามีความสำคัญอย่างใดนะคะ จนทุกวันกลายเป็นแหล่งเมืองมรดกโลกไปแล้วนะคะเป็นที่ทำมาหากินของชาวอินเดียแล้วก็เป็นสถานที่เชิดหน้าชูตาของชาวอินเดียนะคะว่ามีแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมทางศาสนาแห่งหนึ่งก็คือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะที่เกิดขึ้นที่นี่เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงประถมเทศนา จนผู้คนเข้าถึงกระแสธรรมอย่างยิ่งใหญ่และกลายมาเป็นบทสวดในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในปัจจุบันนะคะสถานที่ตรงนี้จึงถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็พระพุทธเจ้าของเราก็ มีตัวตนนะคะ ก็จะมีการจัดแหล่งหย่อมๆให้คนเขาได้เที่ยวนะคะแล้วก็จะเป็น มีการปลูกต้นไม้นะคะช่วงเย็นๆจะมีชาวอินเดียนะคะชาวมุสลิมต่างๆนะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจมากมายเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ค่าผ่านเข้าประตูเนี่ยนะคะยี่สิบห้ารูปีต่ออ่าคนนะคะแต่ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติชาวต่างชาติเราเนี่ยเขายี่สิบห้ารูปีนะ นะคะซึ่งจัดการเรียบร้อยโดย ผู้ที่พามาก็คือวีกัสนะคะเขาจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะคะ จะเป็นบ่อน้ำที่องค์พระถันซัมจั๋งได้มาบอกว่าเมื่อมาก็จะเห็นเจอบ่อน้ำนะคะ แล้วก็จะมีสถูปสร้างขึ้น แด่ท้าวจตุโลกบาลหรืออะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยโสธราจะพาทุกคนไปดูบ่อน้ำก่อน เอ๊ะเขาจะอนุญาตให้เราเข้าหรือเปล่านะ ไม่น่าจะนะท่านผู้ชมค่ะ ต้องไปเข้าตรงไหน นี่นี่นี่บ่อน้ำค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือบ่อน้ำที่องค์เฮียงจ้างองค์พระถันซัมจั๋งนะคะ เดินทางมาจากประเทศจีนมาแสวงบุญแล้วท่านก็มาที่นี่ ท่านมากราบมาไหว้ที่นี่แล้วท่านก็มาเห็นบ่อน้ำนี้ด้วยนะคะ เขียนไว้ในหนังสือนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่คือประวัติศาสตร์นะคะ อิงมาหลายร้อยปีนะคะ มีบุคคลสำคัญได้จดจารึกเอาไว้มากมายนะคะ จนทุกคนก็ได้เดินตามนะคะ เดินตามเข็มทิศเข็มทางในการขีดการเขียนของคนยุคก่อนสมัยก่อนนะคะ ก็ แปลว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีชื่อเสียงมาก แล้วก็มีผู้คนมา แสวงบุญในที่ต่างๆ เพื่อที่จะมาสักการะบูชาศรีตำบล ไม่ใช่แต่เราเท่านั้นนะคะ ในยุค ก่อนๆหน้านั้นนะคะ เก้าร้อย ปี แปดร้อย ปี ห้าร้อย ปี แต่เดิมๆก็ มีผู้คนมาแสวงบุญแล้ว มาแล้วด้วยนั่นเองในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าแต่องค์เฮียงจ้างไม่ว่าแต่พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ ก็มาที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ว่าแต่บุคคลสำคัญต่างๆนะคะ ในสมัยโบราณ พระมหากษัตริย์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยล้วนแล้วแต่ก็มาที่นี่เพื่อมาสักการะบูชาพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นั่นเองนะคะ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างยาวนานจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ